ครับ พอภาพมีคำมรกตนะครับผู้ชมครับวันนี้อยู่กับภาพมีคำมรกตนะครับอันนี้คือเราจะตัดไม้นะครับมาทา ถังขยะนะครับ ผู้ชมเรามาดูกันนะครับว่าถังขยะนะครับจะทำอย่างไรนะครับไม้ไผ่นะครับเป็นวัตถุดิบที่เราใช้ทำได้หลายอย่างนะครับดูครับผมอันนี้คือการผ่านะครับผ่าให้มันเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะเล็กๆแล้วก็เราจะได้จัด เหมือนโต๊ะนั่นแหละครับแต่อันนี้เขาเรียกว่า อัทุนะครับเหมือนกับว่า เสานะครับ เรามาดูกันนะครับผู้ชมว่าอันนี้คือเราเหลานะครับ เราเหมือนโต๊ะนั่นแหละครับปัดให้มันอ่อนไปอ่อนหน่อยนึงนะครับถ้าไม่อย่างนั้นก็มันจะแข็งเราจะจับไม่ได้นะครับผู้ชม ทีนี้นะครับอันนี้คือ ตอบเหมือนกันนะครับแต่เขาเรียกว่าอาหินะครับ อาหิกะเลียเรียกว่าอาหินะครับ อาหิก็คือเหมือนกับว่า อันยาวหน่อยเนาะอันนี้มันจะยาวกว่า อาเมื่อกี้หน่อยนึงนะอาเสาเมื่อกี้หน่อยนึงนะครับ นี่คือเหลาแล้วนะครับ นี่ผ่าเสร็จแล้วก็เหลาแล้วทีเนี้ยผู้ชม จะมาทาขยะจากไม้ไผ่นะครับวัตถุดิบจากไม้ไผ่ ธรรมชาตินะครับที่อยู่กับเราถ้าเรารักษาและดูแลมันนะครับเรามันก็จะเป็นประโยชน์ต่อเรามากเลยครับผู้ชมครับ นี่ไงครับอยู่ ติดกันนาด้วยนะครับนี่คือนางข้ามบาไดนะที่เรามองเห็นนะครับ คือเราก็อยู่ในป่าเนาะมันก็ต้องใช้วัตถุดิบจากธรรมชาตินี่แหละครับที่เราจะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับพอเราจะทำได้ก็เราก็ต้องทำแบบนี้แหละเนาะ อยู่กับธรรมชาตินะครับใช้ วัตถุดิบจากธรรมชาติที่อยู่ในป่านี่แหละครับ นี่คือการเหลานะครับเพื่อให้มันจะไปจัดถาขยะนะครับผู้ชมครับ เรามาดูไปเรื่อยๆนะครับผู้ชมไปเดี๋ยวไม่ สักพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวก็จะได้เห็นว่ามันเป็นรูปเป็นร่างนะ อันนี้ในระหว่างที่เราเตรียมนะครับเตรียมต่อกันนะครับ อีกสักพักหนึ่งก็เราก็จะจัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผู้ชม ทีนี้ใกล้ที่จะจัดแล้วนะครับเพราะว่าเราเตรียมต่อเสร็จแล้วนะครับอ๋อทีนี้เราจัดแล้วนะครับผู้ชม นี่ไงครับถังขยะนะฮะ เราต้อง เอาตอดนะครับเพื่อให้มันอั้นนะครับเพื่อมันมีปัดกว้างหน่อยนะครับไม่อย่างนั้นเราจะใส่ขยะได้ไม่เยอะนะครับ นี่ครับ โอ้โหไม่ง่ายเหมือนกันนะครับผู้ชม ไม้กระบอกมือนะครับทำให้มันกว้าง โอ้โหขนาด สอดมือนะปัดเนาะโอ้มันยากมากเลยครับผู้ชม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ครับผมผู้ชมทีนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ จะได้เห็นว่า ถังขยะนะครับเขาใช้กันยังไงนะฮะ อันนี้อยู่ในป่าเนาะมันก็ใช้แบบนี้แหละเนาะมันก็จะลดรายจ่ายด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ต้องซื้อถุงดางนะครับ ใช้เนี่ยแต่อันนี้เราจะเก็บเฉพาะถังขยะที่ ขยะที่ มาละลายไม่ได้นะครับ แต่ถ้าละ